ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่กับ Art PastZen ตอนนี้เรายังอยู่ในเกม GTA V ROLEPLAY เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในประเทศ Rakkoon City ครับ มันมีอัปเดตใหญ่ประจำวันที่ สิบสาม คือเพิ่มแผนที่นะครับ ก็คือเพิ่มเกาะขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการย้ายจุดต่างๆนะครับ ส่วนรายละเอียดข้างในนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนแรกกันเลยครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของแผนที่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ จุดเบิกเรือ จุดซื้อเรือนะครับ จุดพาวเรือ แล้วก็อู่แต่งเรือนะครับ แถมก็ยังมีจุดแต่งฮอเพิ่มด้วย เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ เขาก็จะมีสองจุดให้เราใช่ไหม ก็จะมีจุดกับจุดเบิกนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนราคาเรือนะครับ ก็จะค่อนข้างสูงเลยนะ ราคาสูงถึง ห้าหมื่นสองพัน บาทเลยนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่ามากับเพื่อนดีกว่านะครับ แต่ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมเตรียมเงินมาไม่พอนะครับ ผมก็เลยพยายามหาตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ซึ่งตู้ เอ ที เอ็ม ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็คือออกจากท่าเรือนะครับ จะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ต่อไปขอพูดในเรื่องของเรือก่อนนะครับ ผมจะรวมมาตรงนี้เลยนะ เรือนะครับสำหรับการพาวจะอยู่ที่ สองพัน ส่วนความเร็วสูงสุดจะทำได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางจากท่าเรือไปถึงเกาะนะครับ ประมาณ สาม นาทีครึ่งพอดีว่าตอนผมถ่ายคลิปนะครับ ไม่มีช่างอยู่เราก็เลยไม่ได้แต่งให้ดูนะครับ งั้นก็ขอให้เพื่อนๆไปลองสัมผัสเองก็แล้วกันเด้อ ตัดภาพมาที่เกาะนะครับ เขาก็จะมีจุดให้เก็บเรือแล้วก็เบิกเรือนะครับ ส่วนต่อไปที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือการย้ายนะครับ จุดต่างๆมาไว้ที่เกาะทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกการเก็บข้าวเก็บน้ำเก็บอะไรทุกอย่างอ่ะ มันมาอยู่นี้หมดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มก็คือจุดล่าสัตว์นะครับ มีให้เช่าปืนด้วยนะต่อไปนะครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอนะครับ ก็คือจะมี เอ็น พี ซี นะครับ ให้เราเช่ารถนะครับ ส่วนรถที่ให้เช่านะครับ ก็จะมีสองแบบด้วยกันนะครับ ก็คือรถมอเตอร์ไซค์กับรถจี๊ปนะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ค่าเช่าจะอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ส่วนรถจี๊ปนะครับ ค่าเช่าจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ส่วนถัดมาด้านข้างนะครับ ก็จะมีร้านค้าให้นะครับ แต่ร้านค้านะครับ เขาจะไม่มีอุปกรณ์ในการทำมาหากินให้นะ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครจะมาฟาร์มที่นี่กรุณานะครับ ซื้ออุปกรณ์มาด้วยเด้อ จะได้ไม่เสียเที่ยว เอาละตอนนี้ผมพามาชมสวนนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นข้าวนะครับ ซึ่งเราจะสามารถแยกข้าวกับต้นหญ้าออกได้ยังไงนะครับ ข้าวก็จะเป็นไอตัวสีน้ำตาลเนี่ย ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันจะมีให้เก็บโดยอัตโนมัติเองนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะส่วนถัดมานะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นไร่ส้มนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ตะกร้าในการเก็บด้วยเด้อ ถัดจากไร่ส้มไปนิดนึงต่อไปก็จะเป็น สวนมะนาวนะครับ ซึ่งเราจะแยกออกได้ไงนะครับว่าอันไหนคือต้นมะนาวให้เราดูที่ดอกแดงๆนะครับเสร็จแล้วเราต้องเอาไป process ตรงที่สีน้ำเงินตรงนู้นนะ ซึ่งรู้สึกว่าการ process ครั้งหนึ่งแล้วมันได้เยอะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ต่อจากสวนมะนาวนะครับก็จะเป็นสวนโหระพาตัวนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ส่วนจะแยกต้นได้ยังไงนะครับสังเกตดูที่ต้นที่มันใบน้อยๆนั่นแหละคือต้นโหระพาครับ สำหรับส่วนสุดท้ายของสวนนะครับก็คือไร่พริกนะครับตัวนี้ต้องใช้อุปกรณ์นะครับก็คือพวกขุดพริกนะครับหลังจากขุดแล้วเราก็นำมา process เหมือนมะนาวได้เลย สำหรับผักที่ว่ามาทั้งหมดนะครับมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นอย่างละสามสิบบาทด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้มาถึงไฮไลท์ของการอัปเดตครั้งนี้แล้วนะครับก็คือจุดล่าสัตว์นั่นเองนะครับ ตรงนี้มีถังน้ำมันนะครับให้เช่าอยู่ที่สองร้อยนะครับแล้วก็ปืนล่าสัตว์อยู่ที่สามร้อยนะครับ ส่วนการล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับในจุดล่าสัตว์นะครับเขาปรับ rate drop ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นนะครับที่ผมจะกำลังไปยิงซอมบี้ตอนนี้นะครับเขาปรับ rate drop ให้สามารถ drop G ไวรัสได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มราคาของผ้าห่อศพไปอีกสิบห้าบาทเลยนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับกวางนะครับแต่ก่อนเราต้องใช้มีดล่าสัตว์นะครับเดี๋ยวนี้เราก็ สามารถมาล่าได้ที่นี่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้มีดอีกแล้ว ส่วนอีกอย่างที่เป็นไฮไลท์ในการอัปเดตนะครับก็คือ เสือดำนะครับถูกเพิ่มเข้ามานะครับ เสือดำนะครับก็จะ drop นะครับหนังเสือแล้วก็เขี้ยวเสือนะครับอัตราก็คือหนังเจ็ดสิบนะครับส่วนเขี้ยวเสือจะ drop อยู่ที่สี่สิบนะครับ ไม่รู้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนนะสำหรับอีกอย่างหนึ่งที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับก็คือตู้เซฟนะครับซึ่งตู้เซฟนี้นะครับจะเชื่อมกับตู้เซฟที่อยู่กาลาดนะครับสำหรับคนที่มีตู้เซฟบอกเลยว่าของดีจัดๆนะครับตู้เซฟนี้นะครับจะอยู่ที่บริเวณหน้าทางเข้าของการล่าสัตว์นะครับอยู่หลังป้อมยามนะครับ ผมอยากฝากถึงนายกนะครับว่าหายากมากกว่าจะเจอคำเลย หลังจากที่มีการยืมปืนนะครับเข้ามาในเกาะใช่ไหมผมก็เริ่มมีข้อสงสัยนะครับว่าถ้าเราเอาปืนกลับไปใช้ฝั่งอีกฝั่งนึงล่ะมันจะไม่เกิดความโกลาหลเหรอ สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับผมมีคำตอบให้ ตามที่ผมเข้าใจนะครับก็คือหลังจากที่เรานะครับขี่เรือออกมาจากเกาะแล้วนะครับระหว่างทางมันจะมีเรือรบอยู่นะครับเมื่อเราขี่ผ่านเรือรบนะครับปืนเราจะถูกลบไปโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับ สบายใจได้เลย สำหรับส่วนสุดท้ายนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นการย้ายคุกนะครับจากเรือมาเป็นสนามบินค่ายทหารนะครับแล้วก็กำหนดบริเวณนี้นะครับให้เป็น safe zone แล้วก็เพิ่มร้านขายของในคุกค่ายและก็ที่เบิกรถในค่าย ส่วนสถานที่ก็จะอยู่บริเวณงัดกล่องนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าทุกคนก็จะได้รับสาระไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับเล่นเกมอย่างสนุกนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับใน Rakkoon City เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บายจ้า